เซียนนับพันแน่นวัดเชิงเขา แห่เช่าพระดัง ไม่หวั่นโควิด สิบเก้า ด้านสำนักดัง พร้อมใจกันให้เลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนักหลายพื้นที่เลยนะคะ แต่ที่แห่งนี้ไม่กลัวโควิดนะคะ ที่วัดเชิงเขาตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ ตั้งแต่เช้ามีบรรดาเซียนพระจากจังหวัดต่างๆนะคะ ทั้งใกล้และไกลแห่พากันมาจับจองที่นั่งในเต็นท์ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้รองรับคนหลายพันคนนะคะ โดยทางวัดปิดประกาศและให้เจ้าหน้าที่อสมและอาสาสมัครมูลนิธิสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าวัด พร้อมประกาศให้ผู้มาร่วมงานเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรนะคะ อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ลานวัดที่จอดรถและก็ถนนใกล้เคียงรอบวัดมีรถยนต์นานาชนิดจอดเรียงรายแน่นวัดเลยนะคะ ขณะที่ภายในวัดจัดให้พ่อค้าแม่ค้านำอาหารน้ำดื่มมาตั้งร้านเปิดจำหน่ายได้จำนวนมากนะคะ นี่เลยนะคะ คนมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ กระทั่งสายวันเดียวกันนะคะ พระครูปลัดนิวัฒน์กิยาโนเจ้าอาวาสวัดเชิงเขามอบหมายให้คณะกรรมการวัดเปิดการจับสลากว่าได้เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยชนิดใด เลทหรือเหรียญ โดยไม่มีสิทธิ์เลือก ถ้าจับฉลากได้วัตถุมงคลชนิดไหนก็ต้องเช่าวัตถุมงคลชนิดนั้น ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ ซึ่งทางวัดได้มีวัตถุประสงค์นำรายได้สมทบจัดสร้างมหาเจดีย์ปาสาทิโกนะคะ ที่กำลังก่อสร้างและอีกส่วนหนึ่งนำมาจัดซื้อที่ดินขยายพื้นที่รอบๆวัด โดยเซียนพระดังต่างๆ ให้ความสนใจมากนะคะ บางคนก็ให้คนของตัวเองมานอนรอคิวจับสลากเช่าวัตถุมงคลตั้งแต่เช้า เมื่อได้มาเซียนพระบางคนก็หัวใสนำวัตถุมงคลที่เช่ามาสดๆร้อนๆมาวางแผงให้คนที่พลาดจับสลากเช่าสร้างผลประโยชน์ได้ทันที ขณะที่ชาวบ้านรอบบริเวณวัดต่างหวาดกลัวว่าจะเป็นจุดแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะ จนกระทบความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่นะคะ นี่เลยนะคะ คนไปเยอะจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ถ้าอยู่ในพื้นที่อย่างนี้คนเยอะๆแบบนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เว้นระยะห่างดูแลตัวเองนะคะ ในขณะที่สำนักดังนะคะ สรุปสามตัวหกชุดเทพนะคะ เขาให้ตัวเลขมาดังนี้นะคะ แปดสามหนึ่ง แปดสามห้า แปดสามหก ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าหก สามสอง สามสี่ สามเจ็ดนะคะ แบ่งกันรวยนะคะ ฟันธงล่างเขาให้เด่นหกนะคะ มีหกสามกับหกเก้านะคะ ฟันธงบนเด่นหกเช่นกันนะคะ หกสองกับหกเก้าเหมือนกันนะคะ ตัวเลขเดียวกันเลยนะคะ เลขทรงพลังนะคะ เขาให้เด่นสาม สามหนึ่ง สามแปดนะคะ นกตาทิพย์นะคะ ข้อมูลบนคือหกนะคะ มีหกหนึ่ง หกสี่ หกหก แล้วก็หกเจ็ดนะคะ สำนักนี้ดังมากนะคะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ เก้าเซียนสมาธินะคะ ด้านบนเขาเด่นสามนะคะ มีสามศูนย์กับสามหกนะคะ ข้อมูลล่างเขาให้เด่นห้านะคะ มีสามห้ากับสกับหกห้านะคะ เจ้าแม่ยิปซีนะคะ เด่นหกมีหกศูนย์กับหกสี่นะคะ ไก่งามนะคะ ไก่งามนี่เขาให้เด่นหกมีหนึ่งหกกับห้าหกนะคะ อาจารย์เสือ ด้านล่างคือเด่นเก้านะคะ มีเก้าสามกับเก้าหกนะคะ เล็งให้ตรงเป้าเด่นหกนะคะหกหนึ่งกับหกสี่นะคะ ฟันธงอินทรีเหล็กนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ มีสามหนึ่งกับหกหนึ่งนะคะ ทับขุนศึกนะคะ ด้านบนมีเด่นหกนะคะ มีห้าหกสี่ หกหนึ่งกับหกสี่นะคะ ส่วนด้านล่างเด่นศูนย์นะคะ มีสามศูนย์กับหกศูนย์นะคะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆก็มีเลขตรงกันหลายสำนักเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือเลขเด็ดสำนักดัง ซึ่งวันนี้นะคะเซียนพระดังนี่แห่ไปต่อคิวเช่าวัตถุมงคลที่วัดเชิงเขากันแน่นเลยนะคะ ก็ระมัดระวังตัวนะคะ ช่วงนี้ ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดหนักนะคะ ติดเร็วด้วยนะคะ ก็ป้องกันตัวดีๆนะคะ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างนะคะ สวัสดีค่ะ